มันจะเผา
อันนี้ก็จะดับแล้วของไอ้ดิกกี้
เออ
นี่ของนี่ของลงดับแล้วของ
ตั้งยืนตั้งยืนตั้งยืนเออ
นั่นของนิวนั่นของอีหลงนั่น
นี่ของลง
เนี่ยลงทางนี้
นี่
นั่นดินิว
ของนุ้ย
มัน
บอก
เออ มันซื้อนิว
นี่ของไอ้จุ๊
อันนั้นอะไรนะ
นิกกี้
หลงตัวนั้น
ดิวดิวกับนิ้วดิวกับ
เออบอกดิว
เอาลงทางนี้
นิ้ว
นั่งนั่งลงก็ได้ก็ได้ดอกนั่งก็ได้ก็ได้นั่งหันละ
นั่นหันได้ลูก
อันดิวกับนิ้วบ่เอิ้นเขาเพียนี่แต่บักหลง
จักว่าเขา
แค่หลงอีหลงเลย
กับบักจุ๋ม
มามามา
ลงกับจุ๊มลงกับจุ๊มนี่นี่
พี่เค้ก
ลองเลยลองเลย
เดี๋ยวก่อนนุ่นทุกคน
มันจะบ่ติดดอก
Happy birthday to me
เดี๋ยว
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. มันยังร้องเป็นน้องเขาเลย
กับมันมันต้น
To you. สามเทีย
ใส่บักหลงอยู่ไหนบักจุ๊มอยู่ไหน
แล้วบอกกี้จุ่ม
ไอ้จุ๊มอยู่ไหนเจมส์ไอ้เจมส์บักจุ๊มอยู่ไหน
Happy
อ้าว
to you.
เฮ้ย
To you.
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะปอง
หายแล้วหายแล้ว
To you. Happy Happy to you. Hey, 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 hey.
ลงเป่าลง
มันเป็นไทยบัน
เอาลงไปลงไป